สวัสดีค่ะ วันนี้กลับบ้านมืดหน่อย เพิ่งเสร็จจากงาน พามาชมต้นไม้ มะม่วงออกดอกเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ติดลูก ที่ออกไปก่อนหน้านี้ประมาณ 4-5 ช่อ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ มันไม่ติดลูกอะค่ะ แต่ดอกเขาเยอะมาก หอมด้วย นี่ นี่ นี่ค่ะ ดอกเยอะมาก นี่ข้างบน นี่ค่ะ ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่ติด ก่อนหน้านี้เขาเป็นอ่ะ เขาเคยติด2ลูก เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เพื่อนๆพอจะรู้ไหมคะว่า ทำยังไงให้เขาติดลูก พอดีจ๋อมยังไม่เคยปลูกมะม่วงในกระถางอะค่ะ นี่ค่ะ กระถางก็ใหญ่อยู่นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใด พอรู้วิธีทำให้เขาติดลูก รบกวนคอมเมนต์ไว้ให้ใต้คลิปหน่อยนะคะ